วันนี้เราจะมาแนะนำการใช้โปรแกรมนะครับ Tradding Station หลังจากเปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับ เราจะมีตัวอย่างอันนี้นะครับ เราก็ใส่ Login นะครับ Password สำหรับคนที่มีบัญชีจริงนะครับ เราก็ใส่ ไอ ดี Password แล้วเปลี่ยน Connection ตรงนี้ครับ จาก Demo เป็น Real นะครับ แล้วก็ทำการ Login หลังจากเราทำการล็อกอินนะครับ มันจะออกมาที่หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ โดยเราสามารถเลือก Symbol นะครับ Symbol ตัวนี้ก็คือเราอยากจะเลือกคู่ไหน เราอยากเล่นคู่ไหนนะครับ เราก็กดติ๊กเลือกไปนะครับ โดยจะเลือกได้ทั้งหมดประมาณ ยี่สิบ คู่นะครับ อันไหนที่เราไม่สนใจเราก็ติ๊กออก แล้วกด Apply นะครับ สังเกตนะครับว่าตัว Symbol ที่เราไม่ได้เลือกก็จะหายไปนะครับ คราวนี้เรามาดูวิธีนะครับ Advanced ตัวนี้ก็จะบอกว่าราคามันขยับไปเท่าไหร่ เราลองมาดูที่ Simple Rate ก็ได้ครับ อันนี้ก็จะดูง่ายกว่าเมื่อกี้ช่องช่องนี้คือช่อง Symbol นี้ก็คือเป็นตัวคู่ที่เราจะเล่นนะครับ ส่วน sell ก็คือถ้าเรามองลงเราก็คลิกที่ตัวเลือก sell นี้ได้เลยครับ Amount ตัวนี้ก็คือจำนวนเงินที่เราต้องการจะลงเล่นนะครับ โดยมีหน่วยเป็นดอลลาร์ครับ สมมุติว่าเราอยากจะลงเล่นคู่ อี ยู โดยเล่น sell นะครับ เราใส่ไปสิบเหรียญ สิบเหรียญก็แสดงว่าเราลงทุนไปสิบเหรียญ ลองสังเกตดีๆนะครับว่า ตัว Margin นี้ จะเพิ่มขึ้น เจ็ดสิบ เราสังเกตยังไงนะครับ เรามาดูจากตรงนี้ครับ ดูที่คู่ อี ยู นะครับ เอ็ม เอ็ม อาร์ เนี่ยครับ คือตัว Margin ที่จะโดนยึดเป็นหลักประกันนะครับ ก็คือ ขณะที่เราลงเล่นเท่าไหร่ เราจะโดนยึด Margin ตามจำนวนที่เราลงเล่น สมมุติว่าเราลงหนึ่งเหรียญ เราจะโดนยึด Margin ทั้งหมดเจ็ดเหรียญ ถ้าเราลงเล่นสิบเหรียญ เราจะโดนยึด Margin เจ็ดสิบเหรียญ แล้วที่โดนยึดเราจะได้คืนยังไง เมื่อเราทำการปิดออเดอร์ เราถึงจะได้ตัว Margin ที่ถูกยึดไปคืนกลับมานะครับ หลังจากเราปิดออเดอร์แล้ว คราวนี้เรามาดูนะครับ High ก็คือ กราฟที่ขึ้นไปสูงสุดของวันนั้น แล้วก็ Low คือกราฟที่ลงไปต่ำสุดของวันนั้น Low S Low B คืออะไรนะครับ Low S ก็คือถ้าเราเล่นฝั่ง sell นะครับ ถ้าเราเล่นฝั่ง sell เราจะได้ดอกเบี้ยในแต่ละวันก็คือ ศูนย์จุดศูนย์แปด แต่ถ้าเกิดเราเล่นฝั่ง buy เราจะต้องเสียดอกเบี้ย ศูนย์จุดสอง นะครับ คือ Low S กับ Low Buy เราจะเสียทุกๆวันนะครับ ยกเว้นเสาร์อาทิตย์ แต่วันพุธคืนวันพุธจะโดนเป็นสองเท่านะครับ เราสามารถมาดูตรงนี้ได้นะครับว่าเล่นฝั่ง S หรือฝั่ง Buy จะเสียหรือจะได้นะครับ คราวนี้ แล้วแต่คนชอบนะครับ บางคนอาจจะชอบตัวเลขใหญ่ๆ แต่สำหรับผมผมชอบตัวเลขเล็กๆ ผมก็จะใช้ Simple Dealing Rate นะครับ ตัวนี้เราสามารถกดปิดไปก่อนก็ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดเราอยากกลับคืนมานะครับ ไปที่ View นะครับ แล้วกดติ๊กเลือก มันก็จะกลับมาให้เหมือนเดิมนะครับ แต่ผมชอบอีกแบบอันนี้มากกว่านะครับ เราสามารถจัดรูปแบบกราฟใหม่ได้หมดเลยนะครับ เราอาจจะ อยากเห็นกราฟนะครับ เราอาจจะไปที่ชาร์ตสร้าง new chart นะครับ ถ้าเราต้องการให้กราฟอยู่ในหน้าอันนี้นะครับ เราก็กด Open with Tradding Station นะครับ เราอาจจะเลือก Time Frame อาจจะเลือกที่หนึ่งก่อน เราสามารถเลือก Time Frame ได้หลายตัวเลือกนะครับ สังเกตดีๆนะครับ กราฟจะขึ้นมาแล้ว เราคราวนี้เรามาจัดหน้าตานะครับ เราสามารถเลือกจัดหน้าตาใหม่ได้ ผมเปลี่ยน เปลี่ยนกราฟมาไว้ฝั่งนี้แทนนะครับ แล้วเอา Account มาไว้ฝั่งนี้ ผม สามารถเปลี่ยนหน้าตารูปแบบตามที่เราต้องการนะครับ ส่วนตัวไหนเราไม่ใช้เราสามารถกดปิดไปได้นะครับ อย่างเช่น Action เราไม่ใช้เรากดปิดไปก่อน Message เราไม่สนใจกดปิด New ข่าวสาร ถ้าเราไม่สนใจไม่อยากดูเราก็กดปิดไปได้นะครับ แล้วถ้าเกิดเราอยากกลับคืนมาไงครับ ไปที่เดิมครับ ไปที่ View เราก็กด New ฮะ สังเกตไหมครับว่ามันจะกลับมา แต่ถ้าเกิดเราไม่ใช้เรากดโค้ดไปนะครับ คราวนี้ หลายๆคนนะครับ มักจะนิยมใช้ Indicator นะครับ เราสามารถเลือก Add Indicator เข้ามาได้นะครับ โดยใช้คำสั่ง Indicator นะครับ เราจะอาจจะกด I ที่แป้นคีย์บอร์ดก็ได้นะครับ มันก็จะเป็นการ Add Indicator มาให้นะครับ เราก็เลือกตัวที่เราต้องการนะครับ อย่างผมที่จะต้องใช้บ่อยๆก็คือ show time to end นะครับ สังเกตดีๆนะครับว่าตัวนี้มันจะมีเวลาบอกว่าแท่งเทียนที่จะจบเนี่ยครับ จะใช้เวลาอีกเท่าไหร่ถึงจะจบแท่งเทียนนะครับ บางคนก็บอกว่าอาจจะใช้ บี บี แล้วก็ลองมาเลือกดูครับ อาร์ เอส ไอ เราสามารถเลือกได้ครับ เราหาตัวที่เราสนใจดูเป็นหลักนะครับ อันนี้แล้วแต่ความชอบของแต่ละคน บางคนก็ถามอ้าวแล้วใช้ บี บี มันช่วยอะไร อันนี้ผมก็แนะนำเบื้องต้นนะครับ บี บี มันก็เหมือนกับบอกเป็นกรอบเราว่ากรอบบนกรอบล่างว่าเราควรจะซื้อเยอะเกินไปขายเยอะเกินไปแล้ว เหมือนกับเวลาเราหัดขับรถนะครับ ว่าเวลาช่วงที่เราเริ่มเล่นแรกๆ ขับรถแรกๆครับ เราจะมีกรวยตั้งซ้ายขวา เพื่อให้เป็นช่องให้เราขับทะลุผ่านเข้าไปในช่องนั้น ถ้าเกิดเราออกนอกกรอบแสดงว่ามันอันตรายแล้ว ฉะนั้นเวลาที่เราเล่นเราใช้ บี บี มาช่วยเวลาถ้าเกิดมันอยู่ขอบบนแสดงว่ามันมีแรงซื้อเกินไป แสดงว่าสักพักมันก็ต้องมีแรงขายกลับมา เพราะว่าถ้าเกิดทุกคนซื้อหมดแล้วใครจะขายล่ะ ผมก็เลยสำหรับผู้ที่เล่นใหม่ๆก็แนะนำว่าให้ลองใช้ บี บี มาช่วยดูนะครับ คราวนี้แล้วเราอยากจะซื้อขายทำไงนะครับ เวลาซื้อขายเราสามารถทำได้หลายอย่างเช่น หนึ่ง สมมุติว่าเรามองว่ามันจะลง เราก็กดที่ sell นะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วเราก็ใส่จำนวน เช่นเราใส่ไปที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะครับ สมมุติว่าเราเราจะลงทุน สิบ เหรียญ เราต้องก็ควรระวังนะครับ เรื่อง margin นะครับ ถ้าเราทุนไม่เยอะเราก็ไม่ควรลงออเดอร์หนักนะครับ เพราะว่าเราจะถูกยึด margin เยอะตามจำนวนที่เราลงเล่นนะครับ สมมติว่าเรามอง sell เราก็กดโอเคไปครับ เรากดโอเคไป แล้วเราก็มาดูซิว่ามันยังไง เราก็มาดูที่ Open Position นะครับ เรามาดูตาราง Open Position กัน ตาราง Open Position ก็จะบอกว่าเราเปิดตั๋วตัวนี้นะครับ เบอร์นี้เล่นคู่ อี ยู ตัวนี้ก็คือจำนวน Margin ที่ใช้ Amount ก็คือจำนวนที่เราลงเล่น แล้ว Type เป็นแบบไหนก็เป็น sell นะครับ เราเปิดที่ราคา หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์แปดเจ็ดหนึ่ง ถ้าเกิดเราปิดณตอนนี้ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งแปดศูนย์แปดสาม นะครับ เรามาดูตรงราคาตรง gross นะครับ gross gross ก็คือราคาที่เราได้จริงเสียจริงครับ ก็คือตอนนี้เราติดลบอยู่ที่ลบ หนึ่งจุดสอง นะครับ เราสามารถตั้ง stop กับ limit ได้นะครับ limit limit ก็คือ take profit นะครับ เวลาเราใส่ เราสามารถกำหนดเองใส่ตัวเลขเปลี่ยนได้เลยนะครับ เราสังเกตดีเวลาที่เราเปลี่ยนเราจะมันก็จะบอกว่าถ้าเกิดเราขายที่ราคานี้เราจะได้กำไร เจ็ดจุดเจ็ดจุดหนึ่ง เหรียญนะครับ แล้วเราอยากตั้ง stop loss ล่ะ เราก็คลิกที่ stop loss นะครับ เหมือนกันนะ เราอาจจะตั้งเป็น ลองดูตัวเลขนะครับ stop loss มันก็บอกว่าถ้าเราตั้ง stop loss ที่ราคานี้เราจะต้องเสียที่ลบ สิบสองจุดเก้า เหรียญนะครับ คราวนี้เราลองดูกดโอเคไปนะครับ สังเกตไหมครับว่าที่ stop loss ก็จะมีราคาที่เราตั้ง limit ก็จะมีราคาที่เราตั้งนะครับ แล้วลองมาดูในกราฟนะครับ เห็นเส้นตรงนี้ไหมครับ มันจะมีเขียนว่า stop แล้ว limit ก็จะอยู่ข้างล่าง เพราะเรามอง sell นะครับ มันจะลงมาด้านล่าง กำไรก็อยู่ ก็คือถ้ามันลงมาก็จะเป็นกำไรนะครับ คราวนี้ แล้วเราจะกดขายยังไง เวลากดขายนะครับ เราสามารถกดที่คลิกที่โค้ดเนี่ยครับ แล้วก็ กด เราสามารถเลือกว่าเราจะขายที่ราคาเท่าไหร่ จะขายกี่เหรียญก่อน สมมุติว่าเราต้องการขายไปครึ่งหนึ่งก่อน เรากดโอเคครับ มันจะทำขายนะราคาณตอนนี้ สังเกตไหมครับว่า ตอนนี้ เหลือแค่ห้าเหรียญแล้ว เรามาดูที่เราโค้ดไป เห็นไหมครับว่ามันขายจำนวนห้าเหรียญ แล้ว ติดลบ ศูนย์จุดศูนย์สองห้า นะครับ แสดงว่าเราขาดทุนไป ศูนย์จุดศูนย์สองห้า แล้วครับตอนนี้ คราวนี้เราลองมาดู เราบอกว่าอ่ะเรามองว่ามันจะ sell อีก เราก็กด sell อีกครั้งหนึ่งนะครับ เราเล่นที่ สิบ เหรียญเหมือนเดิมครับ กดโอเคไป เรากดโอเค <coughs> คราวนี้เห็นไหมครับว่าตั๋วมีสองตั๋วแล้ว คู่ก่อนหน้า มันเหลือห้าเหรียญ กับอัน ออเดอร์ใหม่ที่เราซื้อเข้ามาสิบเหรียญ สองตัว รวมกันเท่ากับลบสาม ตอนนี้เราติดลบ สามจุดห้า เหรียญแล้วนะครับ แล้วเกิดเราอยากขายพร้อมกันทำไงดีล่ะ เรามาที่ summary นะครับ summary ตัวนี้ก็จะรวมแล้วก็บอกเป็น average ให้เรา คือเราเล่น sell ทั้งคู่นะครับ มันก็จะรวมว่าตอนนี้ ทั้งสองออเดอร์รวมกันนะอยู่ที่ราคา หนึ่งจุดหนึ่งแปดศูนย์ห้าแปด ถ้าเกิดเราโค้ดขายนะตอนนี้ เราจะติดลบ สอง จุดสี่ห้า เหรียญนะครับ แล้วเราสามารถ เปิด ต่าง position กันได้ไหม ทำได้นะครับ เรามองว่าเออ อีกคู่หนึ่งเราจะ buy เรากด buy นะครับ เรามาดูที่ Open Position นะครับ เห็นไหมครับว่า Open Position ตัวที่เราเปิด Order Buy ขึ้นมาครับ มันจะมีทั้ง Sell Buy Sell เราสามารถ อ่าแล้วงี้เราจะแยกปิดยังไง เรามาที่ Summary ดูนะครับ สังเกตดีๆนะครับว่าถ้า เราต้องการ Close to Buy Close to Buy เนี่ยแสดงว่า เราซื้อขา sell มา เราต้องต้องการปิด ก็คือจะต้องไปกดฝั่งตรงข้ามคือ Close to Buy เราก็สามารถลดจำนวนได้นะครับว่า ถ้าสังเกตดีๆว่าเราซื้อขา sell มาสองออเดอร์นะครับ จะมีห้าเหรียญกับสิบเหรียญ เราสามารถเลือกลดจำนวนได้ครับ ตรง amount ครับว่าเราจะขายแค่สามเหรียญ หรือกี่เหรียญดีอย่างเงี้ยครับ สมมติว่าผมขายอย่างละสามเหรียญ ทั้งสองออเดอร์ขา sell นะครับ แล้วคลิกโอเค เราลองไปดูที่ Close Position จะสังเกตนะครับว่ามันจะขาย สาม เหรียญออกมาให้เรา แล้วเรามาดู Open Position ครับ Order Sell ที่เราซื้อไว้ สิบ เหรียญก็จะเหลือ เจ็ด เหรียญ Order Sell ที่ตอนแรกเราขายไป ห้า เหรียญ แล้วเราขายอีก สาม เหรียญก็เหลือ สอง เหรียญนะครับ แล้วขา buy เราจะขายไง เราอาจจะขายที่ตรงนี้กดเลยก็ได้ หรือว่าเราจะมาที่ Summary เป็น Close to Sell ใน Summary เราก็เวลาขายก็จำง่ายๆก็คือขาย position ตรงข้ามกัน ถ้าตอนที่เราซื้อเป็น buy ตอนขายก็ต้องเป็น close to sell แต่ถ้าเกิดตอนแรกเราซื้อเป็น sell ตอนขายเราก็ต้องเป็น close to buy นะครับจำหลักการง่ายๆ คราวนี้เราจะลองขายในขาขึ้นดูครับ เราอาจก็เลือก ห้า เหรียญ คลิกโอเคไปนะครับ เราก็มาดูที่ close position ดูนะครับ เห็นไหมครับว่ามันขายออกมาขา buy นะครับ ห้า เหรียญ หลักการเบื้องต้น แล้ว margin call เราดูยังไงครับ เรามาที่ account position นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นเปอร์เซ็นต์ ถ้าตัวนี้ต่ำกว่า สามสิบ มันจะมีเสียงเตือนนะครับ ถ้าเกิดเราเล่นใน พี ซี แต่เกิดไม่ได้เล่น พี ซี จะไม่มีตัวเด้งเตือนให้นะครับ ก็ถ้ามันต่ำกว่า สามสิบ แล้วถ้าตรงนี้เป็นศูนย์เมื่อไหร่ มันจะ cut ออเดอร์ของเราทั้งหมดเลยนะครับ มันจะไล่ cut ทีละตัวจนกว่ายอดเงินเราจะพอ จำได้ไหมครับว่า Margin ที่เราถูกยึดไปครับ เวลามัน close order ปุ๊บ Margin เราจะกลับมา แสดงว่าทุนเราก็จะมีต่อ เงินเราก็ยังไม่ได้หมดเหลือศูนย์จริงๆ ก็จะมีเงิน Margin ที่ถูกยึดไปกลับคืนมา มันจะไล่ขายทีละออเดอร์ครับ มันจะไล่ขายออเดอร์ที่เยอะที่สุดก่อน ที่ติดลบมากที่สุด มันจะไล่ขายลงมาเรื่อยๆนะครับ ถ้าเป็นไปได้ถ้าเกิดเราเห็นตรงนี้ต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ควรจะฝากเงินเพิ่มเข้าไปนะครับ เติมเงินเพิ่มเข้าไป เพื่อป้องกัน <coughs> คราวนี้มาดูแต่ละตัวบอกว่าอะไร Equity ตัวนี้นะครับ ก็คือจำนวนเงินของเรานะครับ ตอนนี้มันเหลือเท่าไหร่ ก็เหลือประมาณ สี่หมื่น กว่านะฮะ Day ตัวนี้มันจะบอกว่าทั้งวันเนี่ย เราเสียเท่าไหร่ละ ติดลบหรือได้กำไรก็ดูจากตรงนี้ได้เลยนะครับ <coughs> Day ตัวนี้มันจะรวมทุกอย่างไม่ว่าจะยังไม่ทำการขายหรือขายไปแล้ว แต่คิดแค่ภายในวันนั้น ตรงนี้นะครับ Use margin Use margin ก็คือตัว margin ที่เราโดนยึดไปนะครับ ที่เราจะได้กลับคืนมาคือ หกสิบสาม ก็คือหกสิบสามแต่ตอนนี้เงิน เงินเราจริงๆอ่ะเหลืออยู่จำนวนเท่านี้ แต่เงินจำนวนก้อนตัวนี้นะครับมันจะไม่รวม ตัวที่เรายึด margin ไปนะครับก็คือ เงินที่เราสามารถเล่นและทนแรงเหวี่ยงได้คือจำนวนยอดจากตรงนี้นะครับ แต่เงินจริงๆถ้าเกิดเราได้คืนจากตัว margin กลับมานะครับมันคือ equality ตัวนี้นะครับ แต่เวลาเราเล่นเราควรจะดูจากยอดตัวนี้ครับเพราะว่าเราจะไม่ได้ดูตัว margin ที่ถูกยึดเพราะว่าเงินเหวี่ยงเราจะเหลืออยู่แค่ตรงนี้นะครับ แล้วถ้าเราอยากเล่น ตั้งล่วงหน้าล่ะครับคราวนี้เราก็มาที่ Entry นะครับ Entry เรามองว่า เราอยากซื้อที่ราคา เรามองว่า มันจะขึ้นไปที่ราคา หนึ่ง แปดแปดแปดหนึ่งศูนย์ศูนย์ ตอนนี้มันอยู่ที่ราคาหนึ่งแปดศูนย์หนึ่งห้านะครับเรามองว่ามันจะขึ้นไปที่ราคาหนึ่งหนึ่งแปดหนึ่งศูนย์ศูนย์นะครับ เราสามารถตั้งซื้อล่วงหน้าได้ครับเราจะเล่นอ่ะเราเล่นที่สิบเหรียญ Advanced เรากดที่ Advanced นะครับ เราสามารถตั้ง Stop กับ Limit ล่วงหน้าได้เลยนะครับว่าถ้าเกิดมันแมทไปแล้วให้มันตั้งซื้อตั้งขายให้เราด้วย หรือถ้าเกิดเราไม่ตั้งตั้งแค่ให้มัน แมทเฉยๆแล้วก็คลิกโอเคไปได้เลยนะครับ แต่ บางท่านไม่มีเวลาดูหรือมีเวลาดูน้อยสามารถตั้งล่วงหน้าได้เลย อาจจะตั้ง limit กับ stop loss ทิ้งไว้เลยก็ได้ครับ ถ้าเราดูนะครับ เราตั้ง stop loss เรามองว่าเรายอมขาดทุนได้ที่สิบเหรียญนะครับ แล้ว เรา คาดหวังว่ากำไรถ้าเราขายที่จุดนี้เราจะได้กำไรยี่สิบเหรียญนะครับ หรือถ้าเกิดคนมองเป็น pip ก็คลิกที่ pip ตัวนี้ครับก็จะเป็นตัว pip loss นะครับ แต่สำหรับผู้เล่นใหม่ผมแนะนำ ไม่ควรใช้เป็น pip นะครับ ใช้เป็นตัวเลขแบบนี้ดีกว่า มันคิดง่ายดีเพราะว่ามันคิดเป็นเหรียญให้เราเลยว่าเราต้องการกำไรเท่าไหร่ขายเท่าไหร่ เราลองคิดโอเคดูนะครับ คราวนี้เรามาดูว่ามันไปอยู่ที่ไหนนะครับ เราต้องมากดเลือกตรงนี้ก่อนนะครับ ตัว action เรามาคลิกที่ Order นะครับ คราวนี้ เรามาดูที่ Order เห็นไหมครับว่า Order ที่เราสั่งไว้ มันจะยังไม่ match จนกว่าราคาจะวิ่งขึ้นมาตามจำนวน ราคาที่เราต้องการนะครับ เห็นไหมครับว่ามันมี status บอกว่ากำลังรออยู่ โดยเราตั้งซื้อไว้ที่ราคา หนึ่งจุดหนึ่งแปดหนึ่งศูนย์ศูนย์ ซึ่งตอนนี้ราคา มันอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งแปดศูนย์หนึ่งเจ็ด นะครับ ซึ่งมันยังไม่ถึงมันก็ยังไม่ทำการ match ให้นะครับ มันก็จะรอเวลา จนกว่าจะถึง หากเราอยากจะได้ symbol คู่อื่นเราก็กด symbol เลือก ว่าเราอยากจะเล่นคู่ไหนเพิ่มมาแล้วก็กดติ๊กไปนะครับ แล้วก็กดโอเค หาก หากเวลาเราเล่นนะครับ เราอาจจะกด buy sell ตรงนี้ก็ได้นะครับ สมมุติว่าเรากดจากตรงจุดนี้ก็ได้เหมือนกัน แล้ว เราก็มาเปลี่ยนตรงนี้นะครับว่าเราจะเล่นคู่ไหน เล่นเราอยากจะเล่นทอง เราก็กด เอ็กซ์ เอ ยู ยู เอส ดี นะครับ เราบอกว่าเราจะทอง buy ที่ สิบ เหรียญ เรากดกด buy ไป สังเกตดีๆนะครับ มาที่ Open Position นะฮะ เห็นไหมครับ ทองเราเปิดสถานะ เราเล่น สิบ เหรียญ แต่เห็นไหมครับว่า Margin โดน สี่สิบ แสดงว่า เล่น หนึ่ง เหรียญโดนยึด Margin สี่ เหรียญ แล้วเวลาดูเราดูยังไง เราก็กลับมาดูที่ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับว่า เอ็กซ์ เอ ยู นะครับ มันบอกว่า เอ็ม เอ็ม อาร์ โดนยึด สี่ เหรียญ ก็แสดงว่าเราลง หนึ่ง เหรียญจะโดนยึด สี่ เหรียญ เราจะเล่นคู่ไหนนะครับ ก็ให้ลองมาดูที่ เอ็ม เอ็ม อาร์ ก่อนนะครับ ว่าโดนยึดที่เท่าไหร่ เราจะได้คำนวณทุนเราได้ว่าเราควรจะเล่น ที่เท่าไหร่ครับ แล้วคราวนี้เราอยากปรับเวลาให้มันตรงนะครับ กับเวลาของเรา ไปที่ Symbol นะครับ เลือก Option เรามาดูที่ Generate Trading นะครับ เราลองเลือก Time Zone นะครับ เปลี่ยนจาก Server เป็น Local เวลามันก็จะเป็นเวลาของเราแทนนะครับ เห็นไหมครับ เวลาจากตรงนี้นะครับ เปลี่ยนละ เป็น บอกว่าเราซื้อที่ละที่เวลา สิบโมงเช้านะครับ ดูจากเวลาของเรานะครับ ที่ สิบโมงนะครับ เวลาตรงนะครับ เป็นเวลาเซิร์ฟเวอร์ เป็นตามเวลาของเครื่องเรานะ เวลาที่ปัจจุบันละ วันนี้ ผมก็ขอ จบ การแนะนำตัวอย่างเบื้องต้นในการใช้โปรแกรม Tradding Station สอง ขอบคุณมากครับ